สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกล้องใหม่จาก Fujifilm มาแนะนำนะครับ เป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวสดๆร้อนๆวันนี้เองนะครับ มันคือกล้องรุ่น Fuji X Pro ทู นะครับ ซึ่งเป็นกล้องโปรตัวที่สองของ Fujifilm ต่อจากรุ่นแรกที่เป็น X Pro วัน ที่ผลิตมา สามสี่ ปีแล้ว เมื่อเห็นจากรูปร่างหน้าตาที่คุณเห็นจากกล้องในมือของผมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็หน้าตาคล้ายๆ X Pro วัน แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ที่สำคัญเลยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเซ็นเซอร์รับภาพที่ใช้ในกล้องรุ่นนี้ เปลี่ยนแปลงครับมันเปลี่ยนแปลงจาก X-Trans CMOS ขยับขึ้นไปเป็น X-Trans CMOS ทรี ที่เห็นนะครับข้อสงสัยที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะฟูจิจะ ทำเซ็นเซอร์ไซส์ใหญ่ขึ้นไหมมีตัวคูณ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดสาม หรือเปล่าหรือจะไป full frame หรือเปล่า X Pro ทู ก็คงเป็นคำตอบแล้วนะครับว่า Fuji ยังยืนอยู่บน เซ็นเซอร์ขนาด เอ พี เอส ซี อยู่ความละเอียดที่ขยับขึ้นมาจาก สิบหก ล้านพิกเซลใน X-Trans CMOS ทู ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลใน X-Trans CMOS ทรี ตัวนี้ ประสิทธิภาพดีขึ้นจริงๆ ความละเอียดสูงขึ้นแต่รายละเอียดกลับดีขึ้น การจัดการเกี่ยวกับ noise สัญญาณรบกวนเนี่ยทำได้ ดีกว่าตัวเดิมอีกด้วยซ้ำไป เท่าที่ลองเทียบดูเนี่ย มันใกล้เคียงกับกล้อง full frame ขนาด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลมากๆนะครับที่ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย ที่ ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย เนี่ยผมพบว่าความแตกต่างเนี่ยมีน้อยมากๆ ก่อนอื่นก็มาดูกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมบ้าง การส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์เนี่ยเร็วขึ้น แล้วก็หน่วยประมวลผลก็จะเป็นตัวใหม่ที่ใช้ชื่อว่า X Processor เร็วกว่า processor ตัวเดิมเนี่ยสี่เท่านะครับ กล้องสามารถถ่ายได้ด้วยความเร็ว แปด เฟรมต่อวินาที พร้อมระบบ Auto Focus ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สามารถรองรับวิดีโอ โฟร์ เค ได้ แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้เป็น โฟร์ เค นะครับ ยังเป็น Full เอช ดี ซึ่ง Fuji ก็เคลมว่าจะ ในเวลาอันใกล้เนี่ยจะอัปเกรดเฟิร์มแวร์ที่ทำให้กล้องสามารถบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค ได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ขนาดของตัวกล้องเท่าเดิมกับ X Pro วัน เลยครับ ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็น้ำหนักไม่มากหรอกครับ แต่ว่าขนาดตัวใหญ่หน่อยแต่น้ำหนักไม่มาก ไม่ถึง ห้าร้อย กรัมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยคือบริเวณคลิปตัวนี้นะครับ ดีขึ้นจับได้ถนัดขึ้นเกี่ยวได้ดีขึ้นนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง การจับถือจึงทำได้ถนัด นะครับ อย่างที่สองที่ผมรู้สึกว่า แปลกมากๆเลยนะครับก็คือแป้นปรับความเร็วชัตเตอร์ตัวนี้ครับลำพังแป้นปรับความเร็วชัตเตอร์เนี่ยไม่แปลกหรอกนะครับแต่ที่แปลกคือการปรับความไวแสงเนี่ยใช้วิธีระบบกลไกเลยครับคือยกแป้นนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุน มันก็จะเป็นการเลือก ไอ เอส โอ โอ้โหนี่คือย้อนไปเหมือนกับยุคฟิล์มเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเลยนะครับ ปรับในระบบกลไกเลยนะครับไม่มีปุ่ม ไอ เอส โอ ให้ปรับนะครับซึ่งมันก็จะซ้อนอยู่บนแป้นปรับความไวชัตเตอร์นะครับ ปรับแล้วช้าไหมยุ่งยากไหมซึ่งจากการลองใช้งานคุณก็สามารถดูผลได้ทั้งบน บนแป้นนี้เลยหรือจะดูที่หน้าจอด้านหลังก็ได้ว่า ไอ เอส โอ ตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับความเร็วชัตเตอร์ก็เหมือนเดิมนะครับปรับได้ ตั้งแต่ความเร็วชัตเตอร์หนึ่งวินาทีไปจนถึง แปดพัน วินาทีมี shutter T ที่ทำให้สามารถลดความเร็วชัตเตอร์ลงได้ต่ำกว่านั้นแล้วก็หากจะใช้โหมด auto ก็หมุนมา A นะครับเช่นเดียวกับที่เลนส์ถ้าหมุนมาที่ A กับ A มันก็จะเป็นโหมดโปรแกรม ตามสไตล์กล้องฟูจินะครับ ช่องมองภาพนะครับยังคงเป็นช่องมองที่ผสมผสานกันระหว่าง Optical กับ อี วี เอฟ ที่ฟูจิเรียกว่าไฮบริดนะครับเป็นช่องมองภาพแบบไฮบริดก็คือคุณสามารถเลือกได้ว่าจะมองภาพแบบ Optical หรือจะมองเป็น อี วี เอฟ ซึ่งในส่วนของที่เป็น Optical เนี่ยเขาก็พัฒนาดีขึ้นนะครับทำให้การมองภาพเนี่ยสบายตาขึ้นการแสดงข้อมูล ที่ ด้านข้างจอทำได้ละเอียดแล้วก็มีสามารถแสดงภาพขนาดเล็กซ้อนอยู่ด้านล่างซึ่งจะเป็นภาพแบบ ภาพจาก อี วี เอฟ ซ้อนอยู่บนช่องมอง โอ วี เอฟ นะครับทำให้สามารถเช็คโฟกัสที่ถูกต้องได้อย่าง มั่นใจเลยนะครับแม้ว่าคุณจะมองช่องมอง โอ วี เอฟ อยู่แล้วถ้าคุณสวิตช์ก้านตัวนี้มาเพื่อปรับมาเป็นช่องมอง อี วี เอฟ ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือช่องมอง อี วี เอฟ ตัวนี้ความละเอียดสูงมากแล้วก็ให้ความสว่างสูงรายละเอียดสูงแล้วก็แสดงสีสันได้ ดีทีเดียวนะครับเท่าที่มองเนี่ยสีสันมันไม่เวอร์เกินจริงสีมันใกล้เคียงกับสีของไฟล์เพราะฉะนั้นเนี่ยในการมองภาพในการตรวจสอบภาพตรวจสอบสีสันตรวจสอบอะไรเนี่ยเราจะตรวจสอบได้ค่อนข้างแม่นยำลองในห้องที่มืดมากๆนะครับมืดชนิดที่ว่าช่องมอง โอ วี เอฟ เนี่ยก็มองแทบไม่เห็นละมองผ่านช่องมอง อี วี เอฟ ตัวนี้ ยังเห็นภาพสว่างมากแล้วก็สัญญาณรบกวนก็มีเพียงเล็กน้อยไม่มากนักแล้วเวลาเราเคลื่อนกล้องไปเนี่ยภาพยังค่อนข้าง smooth อยู่เลยไม่กระตุกซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของช่องมองตัวนี้เลยนะครับส่วนจอ แอล ซี ดี ด้านหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับขนาด สองจุดเก้าห้า นิ้วนะครับพับไม่ได้นะครับติดตายตัวแต่ความละเอียดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดหกสามสอง ล้านจุดนะครับละเอียดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คภาพเช็คความคมชัดของภาพบนหน้าจอเนี่ย คุณจะมั่นใจได้เลยว่ามัน แม่นยำแล้วก็ชัวร์ขึ้นนะครับปุ่มปรับต่างๆการจัดวางเนี่ยก็คล้ายๆของเดิมนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่สิ่งที่แตกต่างคือถ้าเปิดออกมาก็จะเห็นว่า มีสองสล็อตแล้วนะครับ เอส ดี card คุณสามารถบันทึกได้สามรูปแบบนะครับก็คือหนึ่งก็คือบันทึกแบบ backup สองก็คือบันทึกแยกได้นะครับบันทึกไฟล์ RAW ลงในการ์ดหนึ่งบันทึกไฟล์ JPEG ลงในการ์ดสองหรือจะบันทึกแบบไล่ทีละการ์ดก็ได้ครับการ์ดหนึ่งหมดก็ไล่มาการ์ดสอง สามรูปแบบด้วยกัน ชดเชยแสงนะครับปรับได้บวกลบสาม stop แต่ตรงนี้จะมีตำแหน่งที่เขียนว่าเป็นตำแหน่ง C นะครับ ก็ถ้าปรับมาที่ตำแหน่ง C แล้วใช้แป้นด้านหลังในการปรับเนี่ยจะสามารถชดเชยได้บวกลบห้า stop ก็จะทำให้การปรับทำได้ละเอียดขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพ เอช ดี อาร์ นะครับถ้าเห็นว่าสาม stop ไม่พอก็ปรับมาที่ C แล้วก็ ชดเชยไปเลยครับสี่ stop ห้า stop ก็ทำได้เลยแบตเตอรี่ก็คงยังเป็นแบตเตอรี่รุ่นเดิมอยู่นะครับแล้วก็ วัสดุที่ใช้ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือการซีลรอบตัวกล้องเพื่อป้องกันละอองน้ำและฝุ่นนะครับเป็น weather seal แล้วนะครับทีนี้ก็สบายใจได้ว่าเมื่อใช้กับเลนส์ ดับเบิลยู อาร์ แบบนี้คุณก็สามารถยืนถ่ายภาพกลางฝนที่ตกแรงๆได้เลยไม่ต้องห่วงว่ากล้องจะพังหรือเลนส์จะพังนะครับซึ่งก็จะทำให้รองรับการใช้งานในระดับ อาชีพได้ดีขึ้นทีนี้มาดูเรื่องระบบ auto focus บ้างนะครับกล้องรุ่นนี้พัฒนาระบบ auto focus ไปจากรุ่นเดิมเยอะมากนะครับคือถ้าเทียบเนี่ยต้องไม่เทียบกับรุ่นเดิมนะครับต้องเทียบกับ เอ็กซ์ ที วัน ที่อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับที่ support ระบบโฟกัสแบบใหม่ก็คือมีระบบโฟกัสแบบ Zone เอ เอฟ แล้วก็ Wide Tracking เอ เอฟ ซึ่งใน X Pro ทู เนี่ยก็เหมือนกันครับรองรับทั้งแบบ Zone เอ เอฟ แล้วก็ Wide Tracking ทั้งสองอย่างแต่สิ่งที่เหนือกว่า เอ็กซ์ ที วัน หรือเหนือกว่า เอ็กซ์ ที สิบ ก็คือ พื้นที่ในการโฟกัสมากขึ้นนะครับกว้างขึ้นเมื่อเทียบกับ เอ็กซ์ ที วัน ตัวเดิมนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือขยายพื้นที่เข้าไปมากขึ้น ทั้งในส่วนของ Phase Detection แล้วก็ในส่วนของ Contrast เอ เอฟ นะครับโดยในส่วนของ Phase Detection นะครับถ้าคุณใช้ในระบบ Single Point เอ เอฟ เนี่ยคุณสามารถเลือกจุดโฟกัสเนี่ยที่เป็น Phase Detection เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จุด แล้วก็ Contrast เอ เอฟ เนี่ยได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม จุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเป็นระบบ Zone เอ เอฟ คุณก็จะเลือก Phase Detection ได้ สี่สิบเก้า จุด แล้วก็เลือก Contrast เอ เอฟ ได้ เจ็ดสิบเจ็ด จุด อันนี้มันก็จะทำให้พื้นที่ในการหาโฟกัสเนี่ยกว้างขึ้น ข้อดีก็คือเมื่อคุณจะ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวแล้วต้องการ tracking วัตถุที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ในเฟรมซึ่งอาจจะหลุดไปทางซ้ายบ้างไปทางขวาบ้างเนี่ย กล้องก็ยังสามารถมีจุดโฟกัสที่รองรับทั้ง Phase Detection ทั้ง Contrast เอ เอฟ ที่จะ support ในส่วนที่มันเยื้องออกจากจุดหลักของภาพที่เราเลือกไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะจะเห็นผลชัดเมื่อคุณใช้ระบบ Wide Tracking มันสามารถ track ตาม subject แม้จะเคลื่อนออกไปทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ หากคุณชอบการปรับโฟกัสแบบ manual หรือว่าคุณไปใช้เลนส์มือหมุนทั้งหลายเพื่อมาใช้เนี่ยนะครับ ก็นอกจากจะมี Peaking Focus จะมีตัว เอ็ม เอฟ Assist ที่ขยายจุดโฟกัสขยายขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ยังมี Digital Split Image ซึ่ง Digital Split Image ของตัว X Pro ทู เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาให้มัน เป็นภาพสีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการมองภาพรอยต่อระหว่างวัตถุสองชิ้นเนี่ยมันก็จะเป็นสีตามปกติ ซึ่งเราก็จะมองภาพได้ ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็การปรับโฟกัสก็จะรวดเร็วขึ้น เราลองมาดูเรื่องการใช้งานดีกว่านะครับ ผมเอากล้องรุ่นนี้ ไปใช้งานอยู่ประมาณสัก สาม สัปดาห์นะครับ เลนส์ที่ได้มาก็คือมีเลนส์ สิบหก มิล f หนึ่งจุดสี่ นะครับ มี สามสิบห้า เอฟ สอง มี ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองจุดแปด แล้วก็มีตัวนี้ครับ เก้าสิบ เอฟ สอง ซึ่งเป็นเลนส์ telephoto ตัวใหม่ ผมลองใช้ไปถ่ายภาพการแสดงบนเวทีด้วยแสงสปอตไลท์นะครับ ผมตั้ง ไอ เอส โอ ไปที่ สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ เปิดใช้เลนส์ตัว เก้าสิบ เอฟ สอง เนี่ยครับ เปิด เอฟ สอง บ้าง เอฟ สองจุดแปด บ้างนะครับ speed ก็ได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ บางทีก็ไปถึง ห้าร้อย ภาพที่ได้เนี่ยรายละเอียด ดีมากๆนะครับ ที่ สามพันสองร้อย เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบกับกล้อง เอ พี เอส ซี ด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ ผม happy กับตัวนี้มากที่สุดละ สัญญาการจัดการเกี่ยวกับสัญญาณรบกวนของมันเนี่ยดีมากๆนะครับ ความละเอียดของภาพรายละเอียดของภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ ในส่วนเรื่องสีสันนะครับ ก็ทำได้น่าประทับใจตามสไตล์ของ X-Trans CMOS นะครับ ให้สีสันสดใสไฟล์ JPEG เนี่ยสีมันอิ่มครับ สีมันอิ่ม แต่ว่าไม่ได้จัดจนเกินไป raw ไฟล์ก็บันทึกไว้นะครับ แต่ยังเปิดไม่ได้ ตอนนี้ผมก็เอาภาพที่ได้เนี่ยก็ดูจากไฟล์ JPEG เป็นหลักนะครับ เลนส์ ชั้นยอดอย่าง เก้าสิบ เอฟ สอง กับเลนส์ดีๆ อีกตัวหนึ่งก็คือ สามสิบห้า เอฟ สอง ตัวใหม่เนี่ย detail ระดับ micro detail เนี่ยถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจนมากนะครับ ที่ ไอ เอส โอ ประมาณ สองร้อย สี่ร้อย หรือ แปดร้อย เนี่ยขยายขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะเห็นรายละเอียดแม้แต่จุดที่เล็กๆ น้อยๆ ออกมาชัดเจนมากนะครับ ให้ความคมชัดสูงมากๆ ตามสไตล์ของ X-Trans CMOS เลยแหละครับในส่วนอื่นๆนะครับในการใช้งานเนี่ยมันก็ยังมีติดขัดอยู่บ้างตามสไตล์กล้อง sample นะครับซึ่งเฟิร์มแวร์มันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับถ่ายไปมันก็อาจจะมี hang บ้างเป็นปกติ ผมก็ ปิดสวิตช์ถอดถ่านออกแล้วก็ใส่ใหม่ โดยความเห็นส่วนตัวจากการลองใช้งานอยู่ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยก็ตอบได้ว่า นี่คือกล้องที่ดีมากรุ่นหนึ่งของ Fujifilm นะครับในเรื่องรายละเอียด ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการสัญญาณรบกวนที่ High ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ Performance ของมันเนี่ย ทำได้น่าประทับใจ ความเร็วในการโฟกัสเนี่ยกับเลนส์ผมลองกับเลนส์ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยทำได้ในระดับดีนะครับถ้าเทียบกับกล้อง mirrorless ด้วยกันเนี่ยแต่กับเลนส์รุ่นเก่าๆสามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ หรือ ห้าสิบหก หนึ่งจุดสอง รุ่นใหม่เนี่ยก็ ความเร็วอยู่ในระดับปานกลางนะครับส่วนในการ tracking ประสิทธิภาพในการ tracking วัตถุที่เคลื่อนที่เนี่ยทำได้ในระดับดีพอสมควรนะครับยังไม่เท่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ แต่ก็น่าประทับใจแล้วเมื่อคิดว่ามันเป็นกล้อง mirrorless นะครับด้วยระบบ Phase Detection ที่ทำงานร่วมกับ Contrast เอ เอฟ การออกแบบแล้วก็การ control กล้องความคล่องตัวในการใช้งาน ก็ดีขึ้นจาก X Pro วัน อยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะจอยสติ๊กตัวนี้แหละครับคือความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญมากๆที่ น่าจะเป็นที่ถูกใจของคนที่ใช้กล้อง Fujifilm เลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนจุดโฟกัสนะครับเราก็ต้องไป assign ปุ่มต่างๆพวกนี้ครับให้เป็นปุ่ม เอ เอฟ หลังจากนั้นพอกดปุ่มแล้วถึงจะ shift จุดโฟกัส ขึ้นไปขึ้นไปซ้ายไปขวาได้นะครับแต่ในกล้องรุ่นนี้นะครับ X Pro ทู คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นแล้วนะครับคุณสามารถใช้จอยสติ๊กที่เขาเคลมว่าเป็นแบบแปดทิศทางเนี่ยคลิกได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม เอ เอฟ ใดๆทั้งสิ้นนะครับคนที่ถ่ายภาพจริงจังเนี่ยก็น่าจะชอบแน่ๆนะครับอันนี้เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง ตัวกล้องอาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับความรู้สึกของผมนะครับก็อยากให้ตัวมันเล็กลงกว่านี้สักนิดนึงแต่โอเคละถ้าใหญ่แล้วมันจับถือได้ถนัดก็โอเคส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันใหญ่เพราะว่ามันมี โอ วี เอฟ ที่เป็น Optical Viewfinder นะครับ โอ วี เอฟ เนี่ยมันก็ให้ feeling ในการถ่ายภาพได้ดีนะครับซึ่งในการใช้งานผมก็ใช้ทั้ง อี วี เอฟ ใช้ทั้ง โอ วี เอฟ นะครับการกินแบตเตอรี่ณที่จากจุดที่ลองเนี่ยกินพอสมควรนะครับวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยผมหมดแบตเตอรี่ไปสามก้อนนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการใช้พลังงานก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ซึ่งไม่แน่ใจว่าการอัปเกรดเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยจะทำให้อัตราการใช้พลังงานลดลงหรือเปล่าการบันทึกวิดีโอผมยังไม่ได้ลองเต็มที่นะครับเขาขอลองแค่ record เป็น Full เอช ดี ไปอยู่นิดหน่อยให้คุณภาพไฟล์วิดีโอที่คมชัดดีแล้วก็สีสันใช้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมจะลองในส่วนที่เป็นภาพนิ่งมากกว่าเพราะว่า ชื่อเสียงของฟูจิเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะนึกถึงแต่ภาพนิ่งนะณปัจจุบันนี้นะครับเราจะนึกถึงแต่ภาพนิ่งก็เลยลองภาพนิ่งกันเต็มที่ซึ่งจากการลองแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจซึ่งก็คงต้องรอตัวที่มันเป็นตัวสมบูรณ์กว่านี้อีกทีหนึ่งตัวนี้มันยังเป็นตัวแค่ sample นะครับก็ขอบคุณครับ